ຄືບໍ່ເດີນທາງໄປຫາລູກຊະແມ່?
ไปก็บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
ບໍ່ມີເງິນມີຄຳໄປຫາເນາະ.
ถ้าไปแม่ก็ฮู้เนาะบ่อนไปบ่อนอยู่เพิ่น
ฮู้เบิดเลยมองไปมองหยังฮู้เบิดเลยแต่ว่าบ่มีเงินมีคำพอหั้นแหละ มีคำบ่หลายนะ
ລົດຍາກໆເນາະ ຕິດແຕ່ເລື່ອງເງິນຜູ້ໃດກໍໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะและก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องจะได้กับฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรในเด้อ มื้อนี้เฮาก็มีอีกภารกิจหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือแม่เพิ่นเป็นคนลาวอยากประกาศตามหาลูกสาวที่ว่าเป็นคนไทยเนาะก็คือเรื่องเล่าวก็คือแม่เพิ่นก็ไปเคยได้ผัวเป็นคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทางผัวเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็ได้อยู่นำกันก็นานพอสมควรพี่น้องก็ประมาณ10 ปีเนาะแม่เพิ่นว่า ตอนนั้นก็ผัวเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อยู่กับลูกสาวเพิ่นก็เป็นเวลา6 ปีเนาะตั้งแต่ผัวเพิ่นเสียชีวิตไปก็คือทางแม่เพิ่นก็กลับมาทางฝั่งลาวก็อยากเอาลูกสาวมานำเนาะก็คือทางปู่ทางย่าเพิ่นก็บ่ให้เอามาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ให้เพิ่นเอาลูกสาวมานำอยากให้เพิ่นอยู่ไทยเนาะได้เรียนอยู่ไทย ก็คือตอนนี้ก็ลูกสาวเพิ่นก็ผู้ที่เลี้ยงเพิ่นก็เป็นอาเนาะพี่น้อง เป็นคนที่เลี้ยงก็คือปู่กับย่าก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือทางแม่ก็อยากประกาศตามหาลูกสาวเนาะอยากฮู้ข่าวว่าลูกสาวเป็นจังใด อยากให้ทางอาเพิ่นติดต่อกลับมาเนาะก็คือทางแม่เพิ่นก็อยากไปหาอยู่พี่น้องเอ้ยก็ถ้าไปหาก็ฮู้เนาะพี่น้องว่าบ่อนอยู่ที่อยู่ก็เพิ่นอยู่บ่อนใดก็คือทางแม่เพิ่นก็ บ่มีเงินเนาะพี่น้องบ่มีเงินแบบเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์หรือว่าการเดินทางอะไรเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเงินอยากไปหาลูกสาวก็เลยอยากให้ทางเฮาประกาศตามหาให้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเพื่อว่าทางอาหรือว่าทางลูกสาวเพิ่นได้เห็นเนาะว่าเพิ่นเห็นก็จะได้ติดต่อกลับมาเนาะพี่น้องก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมกันเลย
ສະບາຍດີ
สบายดี
ສະບາຍດີເດີແມ່ເດີ ໂດຍ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພໍດີວ່າມີແມ່ຜູ້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢາກປະກາດຕາມຫາລູກເພິ່ນເນາະ ລູກເພິ່ນເປັນຄົນໄທເພິ່ນວ່າເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍແນະນຳໂຕເລີຍເດີແມ່ ຢູ່ບ້ານໃດເຈົ້າ?
ຢູ່ວັດຫົວຫາດ ແຂວງຄຳມ່ວນ.
ໂດຍ ກໍຄືແມ່ຢາກປະກາດຫາລູກ ລູກເປັນຄົນຈັງຫວັດໃດຫັ້ນນະ?
ລາດຫຼຸມແກ້ວ.
ນານົກແກ້ວ.
ປະທຸມທານີ ລາດຫຼຸມແກ້ວ ປະທຸມທານີ.
ໂອ້ ໂອເຄ ກໍຄືລູກຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍລູກເຈົ້ານະ?
ຜູ້ຍິງ.
ຊື່ຫຍັງ?
ชื่อเล่นชื่อจริงละอรพันธ์ทรัพย์พจน์
ชื่อพ่อเพิ่นเด้ค่ะ
สารโอ้ยที่สารทรัพย์พจน์ จะว่าตายแล้ว
ฮะ
พ่อตายแล้ว
พ่อเสียแล้ว เอาลูกสาวอยู่นำไผซะปัจจุบันนี่
อยู่ในปู่กับย่าแต่ปู่กับย่าแล้วอยู่น้ำอาอาแล้วมาอยู่น้ำลูกพ่อน่ะนะแบบนี้นะ
อาเพิ่นชื่อจังไดอาน่ะ
ชื่ออานก
ชื่ออานก
อานกชื่อเล่นนะนกชื่อเล่นนะ นกนามสกุลทรัพย์พจน์
ก็คือใบแจ้งเกิดลูกเจ้าบ่ได้เอามานำบ่
กูได้เอามาเขาเจ้ากักไว้เบิดนะเขาเจ้าบ่ให้เอามานำนะแบบนี้นะ
อ๋อปัจจุบันนี่ลูกแม่อายุจักปีแหละ
ประมาณ 16นี่แหละประมาณเนี้ยคือลูกย่างเขา17นี่แหละ
อืม
ก็คือตอนอายุจักปีอันเจ้าได้จากลูกเจ้ามาลูกเจ้าน่ะ
6 ปี
อ๋อแสดงว่าน้องเพิ่นน่าสิจำแม่ได้แหละเนาะประมาณ6 ปีเนาะลูกเพิ่น
แล้วจับได้จับได้จับได้จะก้อนเราจะก้อนเราเบอร์โทรอย่างก็ได้มีได้หมดนะบ้านนี้เราบ้านนี้โหลนะบ้านนี้หันบ้านนี้โหลนั้นเบอร์โทรอีหยังก็ติดต่อบ่ได้นะบ้านนี้นะ
แม่น
แบบว่าเพิ่นเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนาะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
แม่แหละแม่ก็ติดต่อบ่ได้นะ
ช่วงปี2000เท่าใดยังติดต่อได้อยู่
ประมาณ ถ้าปีหลัง3-4 ปีทางหลังบ่4 ปี3-4 ปีทางหลังอะล่ะ
3-4 ปีที่แล้วเนาะ
แม่น
โดย อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยสงสัยแบบโทรศัพท์เพิ่นยันมันมีปัญหายันแบบว่า เพิ่นเปลี่ยนเครื่องใหม่เนาะ
แม่น
ก็เลยโทรติดต่อหาเพิ่นบ่ได้
แม่น
ท่านไปว่าไอ้แม่ชื่อน้ำฝนแล้วก็ไอ้น้ำสกุลโควิดแล้วได้รู้เรื่องเลย
จะมีรู
ชื่อแม่นี่นะ
ปลูกเจ้าอยู่บ่
นี่หันจะน้อยๆคนแรกตอนเป็นสาวนี่เรามีตอนเป็นสาวเนี่ย
ตอนเป็นสาวยังบ่มีเนาะ คะแนนลูกเบิ่งเจ้าอยู่เพิ่นน่าสิจื้อเจ้าอยู่ดอกเนาะ
อาจจะจื้อแล้วเพราะว่าแม่ชื่อแม่ฝนแม่ฝนแล้วกันนามสกุลโควิดนะ
คะแนนเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นน่าสิจื้อแม่เพิ่นอยู่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องแม่เพิ่นน่ะชื่อพลเนาะ
แม่น แม่ฝน
แม่พล เราสิมักห้องแบบนี้เนาะลูกสาวเจ้าเนาะ
แม่น ซื้อเล่นนะซื้อน้องตาลซื้อเล่นนะ
อ๋อชื่อน้องตาลเนาะ
แม่น
อยู่ปทุมธานีเนาะเจ้าเคยไปอยู่หั่นบ่
อยู่ให้เป็น10 กว่าปี
โอ้
10 กว่าปีเนาะหลังจากที่ ผัวเสียชีวิตเจ้าก็ได้มา ข้ามมาอยู่ลาวเลยเนาะ
ลาวเลย แล้วข้าเจ้าก็ติดต่อได้อยู่แรกๆค่ะบ้านนี้ย่าเพิ่นเลยบ่อยากให้ติดต่อบ่อยากให้เอามาแบบนี้นะ
อื
อืมดีแล้วดีแล้วให้เพิ่นอยู่เมืองไทยนั่นแหละอนาคตเพิ่นฮะ
ม
เพราะว่า ไปแจ้งเกิดบัตรเบิดที่เฮ็ดให้หมดแล้วหั้นนะเป็นสัญชาติไทยหมดแล้วหั้นนะ
อื
ดีแล้วดีแล้วให้เพิ่น
ม
ว่าจะตามหาชื่อนะแบบนี้นะ
ก็คือแม่คิดฮอดลูกก็เลยอยากฮู้ข่าวฮู้คราวเนาะ
อ๋อ
แม่น
เพราะว่าถ้าอยู่เมืองไทยการศึกษาอิหยังของเพิ่นเวลาเพิ่นไปเรียนไปหยังก็ เนาะพี่น้องการงานของเพิ่นน่ะนะเนาะ
แม่น
ดีแล้วเจ้าบ่ได้เอาลูกเจ้ามานำน่ะแม่เอ้ย
เอามากันทุกอย่างกันเลยเอามากันเลย
แม่นหั้นแหละ
ว่า
แม่น
ทุกวันอยู่ไทยแม่นมันเฮ็ดงานการกินได้สบายแหล้วแต่มานี่ก็ทุกอย่างแล้ว
อืมแม่นแท้แม่นแท้ โดย แม่ก็เลยคิดฮอดลูกเนาะขาดการติดต่อก็เลยอยากประกาศลองเบิ่งเนาะ
ก็ลองเบิ่งอะนะ
อืม คือบ่เดินทางไปหาลูกซะแม่
ไปก็บ่มีเงินมีคำนี่แหละ
อืมบ่มีเงินมีคำไปหาเนาะ
อืม ถ้าไปแม่ก็ฮู้เนาะบ่อนไปบ่อนอยู่เพิ่น
ฮู้เบิดเลยมองไปมองหยังฮู้เบิดเลยแต่ว่าบ่มีเงินมีคำพอหั้นแหละ
อ๋อ
อ่า
เงินคำบ่หลายนี่นะ
อืม รถยากยากเนาะติดแต่เรื่องเงินบ่ได้ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละมันเงินคำบ่หลาย
อื
อายุค่ะเรื่องบ้าน
ม
แม่นหาอยู่หากินค่าเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เฮาอีกเนาะ
นี่แหละมัน มีเงินมีคำแหละ
ก็สิ ไปฮอดโอ้ปทุมแถวปทุมก็ไกลพอสมควรเด้แต่
คืออยู่กรุงเทพฯนั่นแหละปทุมธานีก็ได้เนาะ นั่งรถก็
เทพ
โอ้หลายพันเติบแล้ว
เนี่ย
เพื่อค่าอยู่ค่ากินเนาะ
แม่น
อ่ะเนาะก็ลองเบิ่งเนาะถ้าเจ้าโตเพิ่นเบิ่งก็คือสิ ได้เห็นเนาะพี่น้องเอ้ยทางลูกสาวเราก็ได้ ปัจจุบันนี้ก็ เป็นสาวแล้วเนาะ
แม่นแหละพี่สาวแล้วก็มื้อนะ
อืม
หรือเราหรือบ่เอาผัวแล้วก็ยังบ่ฮู้อีก
อืม บ่น่าสิเอาไว้ปานนั้นติเนาะ
บ่ฮู้แหล้ว
<laughs> ก็อยากเบิ่ง รูปตอนเพิ่นเป็นสาวอยู่เนาะแต่ว่าแม่เพิ่นก็มีแต่รูปตอนยังน้อยหั้นแหละเราก็ได้เนาะ
จะฮู้ยังน้อย
ถ้าติดต่อลูกได้นี่คือสิดีแล้วบัดนี้เนาะ
ก็ดี
โดยถ้าลูกสาวจะเบิ่งคลิปจุมเฮาอยู่เจ้าจะบอกหยังลูกเจ้า
คิดฮอด คิดฮอดแห้งแหละ
คิดฮอดแฮงปัจจุบันนี่มีลูกจักคนซะ
ไอ้ มีสองคนผู้หญิงผู้หนึงผู้ชายผู้หนึง
อ๋อผู้ชายก็คือใหญ่เลยแหละเนาะชายก็ได้
ผู้ชาย23 ปีแล้วยังอยู่นำนี่แหละก็อยู่นำแม่หายกินอยู่นี่แหละ
บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบ่
บ่ ยังบ่ได้ไปยังบ่มีเงินในพาสปอร์ต
เพิ่นก็ฮู้บ่ว่าเพิ่นมีน้องเป็นคนไทย
โอ้
อ๋อถ้าไปก็ไปหากันแหล้วเนาะ
ไปก็ไปติดต่อหากันก็ได้แต่ว่ามันไปมันบ่ได้ไปอะไรมันบ่มีพาสปอร์ตไปบ่ได้ไปยากนะ
อืม
ฮะ เอาว่าบ่จอน
แม่จากเพิ่นมาตั้งแต่อายุเพิ่น6 ขวบเนาะ
แม่น
อ๋อตอนนี้ก็ประมาณ10 ปีเนาะที่บ่ได้ติดต่อกัน
หกขวบหก ขวบมัน ต่อกันได้ ยังติดต่อยังอีหยังกันอยู่เด้ มันบ่ได้ติดต่อตอนประมาณ2-3 ปีหลังนี่นะ
2-3 ปีหลัง
2-3 ปีหลังที่บ่ได้ติดต่อกัน
แม่น
แต่ว่าบ่โดนปานใดเนาะ
ก็บ่โดนประมาณ 3-4 ปีได้บ่ได้บ่ 3-4 ปี
ประมาณนี้แหละ
3-4 ปีเนาะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างได้เนาะ เพราะว่ามันวันเวลาเด้มันบ่ได้ท่าไปได้สมมุติว่าโทรศัพท์อายุการใช้งานบ่หลายมันก็พังมันก็ตายเนาะ
แม่น
แม่นเหรอ
แต่เก่านี่โทรทางเบอร์ตลอดแม่นบ่
โทรทางเบอร์บ่ได้โทรทางเฟซหรอกโทรทางเบอร์
ตอนนั้น Facebook ก็ยังบ่ปานใดตอนนั้นก็ได้เนาะ
แม่น
แต่มันยังบ่ทันสมัย มื้อนี้อะนะแบบนี้นะ
แต่ว่าคุมื้อนี้มันก็โอ้ มาไกลเติบเลยนะพี่น้องเลยเนาะ ก็คือ นี่แหละคือซุมเฮาเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องประกาศเอาเนาะ ไปบ่ได้ซุมเฮาก็ประกาศผ่านโทรศัพท์เอา บางทีอินเทอร์เน็ตบ่ดีก็เนาะ FC ก็คือสิฮู้อยู่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย บางทีเน็ตเฮาดีเน็ตเพิ่นบ่ดีก็โย มันก็เข้ากันยากเติบเลยพี่น้องเอ้ยนอกจากที่เฮาสิไปสัมภาษณ์ตัวจริงเลยหั้นนะเนาะ
แม่น
สัมภาษณ์ตัวจริงมันก็สิได้แบบ รายละเอียดอรรถรสก็สิดีกว่าอยู่ในโทรศัพท์หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
แม่นก็เนาะ เอ้าจังได๋ก็มีแต่บอกชื่อลูกชื่ออันย่าชื่อปู่ชื่อย่าเจ้าหั้นแหละ เนาะ อีกเทื่อนึง
ปูปู ปูมันซื้ออันนั้นนายทวิน ซับพด
อ่า อ่า
ย่านนั่น ย่านชื่อยายจุกซับพด
ก็คือ ตอนเจ้าอยู่นำเพิ่นเฒ่าแฮงแล้วบ่สองคนเนี่ยนะ
เข้าแห้งแล้ว
ก็คือผู้
จะตายมาแล้ว
โดยก็คือผัวเจ้าน่ะเพิ่นเสียชีวิตแต่ดนแหละเนาะ
ตั้งแต่ลูกมันได้ประมาณ 8-9 เดือน
โอ้ ชื่อนายหยังเกาะ
สาร
ชื่อนายสาร
แอน นายพิสารพิสารซับพด
เออ ปัจจุบันนี่ก็คือแบบลูกเจ้าน่ะอยู่กับอาแม่นบ่
อยู่กับอา
อาเจ้าน่ะชื่อหยังได้ก็แม่อาเจ้าน่ะ
เขา ชื่อจริงระบูชื่อไม่รู้รู้ที่ชื่อเล่นว่าชื่อนก
พูดแต่ชื่อนก ก็เจ้าอยู่แถวอันปทุมธานีแม่นบ่
แอน ลาดหลุมแก้วนะลาดหลุมแก้วบอนอยู่แท้ๆนะข้อขะแยก
เออ
บอนอยู่แท้ๆแต่ขึ้นว่าจังหวัดปทุมธานีนะ
อืม โดย
ที่ก็เจ้าอยู่หันคอขะแยก เจ้าอยู่หันนะคอขะแยก
เราก็บ่เคยไปจักเทื่อเขตนั้นเนาะ
ลาดหลุมแก้วคอขะแยกเจ้าอยู่หัน บ้านเลขที่หันจะทำนี้จะจำได้อยู่บ้านเลขที่หัน
เออ
บ้านนี้ไปเข้า วันนี้ล่ะ ไปเฮ็ดงานไปอย่างไรถ้าไปยิ่งใช้บ้านเลขที่หันลืมเลยลืมที่มองหันมือนี่เลยลืมเลยหั่นนะไปนี่นะบัญชีกับเจ้าหั่นนะ
โอ้บ่เจอเลยบัดนี้เนาะ
เลย
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย จุมเจ้าว่าแนวใดสิพ้ออยู่มีโอกาสพ้ออยู่บ่ ลูกลาวน่ะ
ก็อยากยากหน่อยเนาะ
ฟังเบิ่งนี่แหละเนาะ
ก็ลอง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นะดี
เผื่อว่า
เราก็ดีกว่าอยู่ละล่าเราก็ได้
แม่นเผื่อว่าทางน้องทางอาเพิ่นเบิ่งเนาะ
อะไรอยากรู้อะไรอยากรู้ว่าอยู่ทางใดเป็นอะไรนะ
ถ้าแบบว่าถ้าแบบเพิ่นบ่ติดต่อมาเลยก็คือ ก็มีแต่ให้แม่เก็บเงินเก็บคำเนาะให้ได้หลายๆแล้วก็
แม่น
นั่งรถ ไป บ่อนที่เจ้าเคยอยู่และไปหา สืบเบิ่งเนาะ
มีแต่แนวอะไร
แม่นก็มีแต่ไปสืบเบิ่งเนาะว่าลูกอยู่ดีมีแฮงบ่ หรือว่าเพิ่นเป็นจั่งใด
แม่น
เพิ่นไปมีครอบครัวแล้วบ่หรือว่า เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังอายุเท่าใดก็17ปีหนึ่งเนาะ
76 ปีเนาะ
16 สี่ย่างเขา17นี่แล้ววะ
อื ม
น้อยยังเข้าโรงเรียนอยู่เริ่มเข้า เรียนสูงเติบแล้วเนาะสมมุติว่าเรียนจบม.แล้วก็ได้
แม่น ถ้าว่าพ่อเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะยังว่ามีโอกาสสิ
แม่น
เจอสิพ้อไว้
ปู่ย่าก็เนาะเฒ่าแล้วบ่รู้ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าจั่งใดบางคนอายุ
แม่น
อ๋อบ่มีแล้วหายไปแล้ว
ยืนก็
อ๋อเหลือแต่ยังอาเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่นำอาเพิ่นปู่กับย่าก็เสียแล้ว
เหลือแต่อานก มีผู้เดียวนี่บ่ญาติพี่น้องทางผัวเจ้าน่ะ
มันก็มีแล้วผู้หญิงอะไรแต่เขาเจ้าบ่ค่อยสนใจมันดอก อยู่พี่นะ
อืม
ก็มีแต่ผู้เดียวนี่ที่ว่าเราอยู่นำเนาะ
แม่นมีแต่ผู้เดียวนี่ที่สนใจนะ
เออ อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเคสนี้ก็ พังเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้เจอบ่เพราะว่ามันก็ยากเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เราบ่ฮู้ชื่อ ทางญาติพี่น้องทาง ชื่อแท้เพิ่นน่ะนะพี่น้องว่าง่ายๆซะ ว่าเรารู้จักแต่ชื่อฤทธิ์เนาะ
รูปน้องเพิ่นนะแม่ก็มีอยู่บ่ตอนเพิ่นยังน้อยยัง ประมาณ6ปี
นี่แต่ยังน้อยนะ เดี๋ยวจะเอาส่งให้
โดยเดี๋ยวส่งมาเด้อเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าปกให้
โอเคเนาะถ้ามีข่าวดีชุมเฮากับทีมงานก็สิมาแจ้งเจ้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อแม่เด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เบิดสุขุสุคนเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าไปฮู้ก็ทักมาบอกชุมเฮาแน่เนาะพอดีว่าทางแม่คิดฮอดลูกอยากเห็นหน้าลูกอีกสักครั้งหนึงเราก็ได้ เพราะว่าชีวิตคนเฮาเนาะมันบ่มี มันบ่แน่บ่นอนเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่มีหยังแน่นอน
แม่นตื่นมาจังว่าอันยังได้เนาะจะเห็นหน้ากันหั้นนะเนาะ
แม่น
แม่น
เนาะเอา พบกันคลิปหน้าเด้อแม่เด้อ สมเฮากับทีมงานก็ขอโตแล้วบัดนี้เนาะเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีขอให้พบไปพ้อไวๆเด้อ